ข้อสิบหกนะครับ นักเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียนหญิงอยู่ห้านักเรียนชายอยู่เจ็ด เลือกหัวหน้าหนึ่งคนรองหัวหน้าหนึ่งคนได้กี่วิธีถ้ากำหนดเงื่อนไขดังนี้ ถ้านักเรียน ข้อหนึ่งนะหัวหน้าห้องเป็นผู้หญิงรองหัวหน้าห้องเป็นผู้ชายแทงบอกว่ามีขีดสองขีด ก็คือมีขีดของผู้หญิงกับขีดของผู้ชาย เออไม่ใช่ครับขอโทษเป็นขีดของเราตัดสินใจเลือกหัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องเป็นผู้หญิงแปลว่าผู้หญิงมีอยู่ห้าคนก็เลยกลายเป็นห้ารองหัวหน้าเป็นผู้ชายก็เลยคือเจ็ด ได้สามสิบห้าวิธี แต่ถ้าหัวหน้าห้องเป็นผู้ชายรองหัวหน้าห้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ แบงค์บอกว่าเวลาใส่ให้ใส่จาก ตัวที่เป็นเงื่อนไขก่อน หัวหน้าห้องโดนบังคับมาโดนบังคับมาว่าต้องเป็นผู้ชายแน่ๆเลยต้องเป็นเจ็ด แต่รองหัวหน้าเป็นอะไรก็ได้แต่เมื่อกี้โดนเลือกไปแล้วหนึ่งคนปะ จากทั้งหมดเรามีอยู่สิบสองคนโดนเลือกไปแล้วหนึ่งคนก็เลยกลายเป็นสิบเอ็ด หัวหน้าห้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้แต่รองหัวหน้าห้องต้องเป็นผู้หญิง แปลว่าพี่แบงค์ต้องใส่รองหัวหน้าห้องก่อน ตรงนี้เป็นห้าคนก็ตรงนี้เป็นห้า แล้วผู้ชายเออแล้วหัวหน้าห้องเป็นใครก็ได้เลยเหลือสิบเอ็ดคนเพราะเลือกไปแล้วหนึ่งคน ทีนี้ตำแหน่งทั้งสองจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ แปลว่าพี่แบงค์ใส่อันไหนก่อนก็ได้แต่ว่าต้องเป็นสิบสองแล้วก็สิบเอ็ด นะครับ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง OK อันนี้คือของข้อสิบหกครับ